ฮ่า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  เว้ยผิดประเทศแล้วเว้ย <laughs> นะตอนนี้กำลังจะพาไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่รัฐฟลอริดานะครับ เป็นการเดินทางจากรัฐเพนซิลเวเนีย เมืองพิตสเบิร์กไปยังรัฐฟลอริดา เมือง Tampa นะครับ แน่นอนครับจากที่เห็นในแผนที่เนี่ย ผมไม่สามารถที่จะเดินทางได้ภายในวันเดียว และแน่นอนผมก็ไม่ได้บินไปนะครับ ผมขับรถไปเอง <laughs> ผมก็ต้องแบ่งการเดินทางของผมเนี่ยออกเป็น สอง วันนั่นเองนะครับ จากที่เห็นในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่า โอ้โห ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ไมล์นะครับ หรือประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ชั่วโมง ซึ่งมันไม่สามารถที่จะเดินทางได้ภายในวันเดียวอยู่แล้วนะครับ ถ้าตีเป็นกิโลเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเลยนะฮะ ซึ่งถือว่ายาวมาก และถ้าเกิดว่ารวมจากตั้งแต่รัฐที่เราออกไปจนถึงรัฐปลายทางเนี่ยจะมีทั้งหมดหกรัฐนะครับ หก รัฐด้วยกัน โอ้โห ซึ่งถือว่าเป็นการข้ามรัฐที่เยอะมากนะครับ รัฐที่หนึ่งก็คือแน่นอนครับ ต้นทางก็คือเพนซิลเวเนีย รัฐที่สองก็คือเวสต์เวอร์จิเนีย รัฐที่สามก็คือนอร์ทแคโรไลนา รัฐที่สี่ก็คือเซาท์แคโรไลนา รัฐที่ห้าคือจอร์เจีย และสุดท้ายปลายทางของเราก็คือฟลอริดานั่นเอง เวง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 โห ซึ่งถือเป็นการเดินทางที่ทรหดเหลือเกินนะฮะ โดยการเดินทางในวันแรกนะครับ ผมเดินทางจากรัฐเพนซิลเวเนียไปยังรัฐเซาท์แคโรไลนานะครับ ที่เมืองโคลัมเบียเพื่อไปพักที่นั่นหนึ่งคืนนะครับ ส่วนวันที่สองเนี่ยผมเดินทางจากที่เซาท์แคโรไลนาที่เมืองโคลัมเบียไปยัง รัฐฟลอริดาซึ่งก็คือปลายทางของเรานั่นเองนะครับ วันเดินทางวันที่สองเนี่ยผมมีสิ่งที่น่าสนใจจะมานำเสนอนะครับ เพราะว่าในระหว่างการเดินทางเนี่ยทุกๆระยะเนี่ยมันก็จะมีจุดพักรถหรือ rest area สำหรับนักเดินทางนี่แหละฮะ เอาไว้ใช้สำหรับเข้าห้องน้องห้องน้ำ ดื่มเครื่องดื่ม กาแฟกาแฟ หรือน้ำอัดลมต่างๆ เพื่อทำให้แบบรู้สึกสดชื่นระหว่างขับรถนั่นเองนะฮะ โดย rest area ที่ผมได้แวะนี่ก็คือจะเป็น rest area ที่อยู่ตรงเมืองซาวาน่านะครับ ในรัฐจอร์เจียนะครับ อันนี้ก็คือในห้องน้ำนะครับ ผมเห็น ที่อ่างล้างมือเขาเขามีอ่างล้างมือพร้อมที่เป่าด้วยเนี่ย อ่ะอ่ะ เป่าสิ เป่าสิ เออ นั่นแหละแหม พอถ่ายคลิปหน่อยไม่ออกเลยนะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย อืม นั่นแหละ นั่นนะฮะ อือหือหล่อซาด และจากที่เห็นตรงนี้นะครับ คือ rest area ที่นี่เนี่ยเขาตกแต่งเหมือนแบบเป็นป่าเป็นอะไรใช่ไหมฮะ ผมตอนแรกผมก็ตกใจ คือเพื่อนมาบอกว่าที่เนี่ย เอ้ย นี่มันเป็น rest forrest gump forrest gump ด้วยความที่ผมไม่รู้ว่า forrest gump คืออะไรเว้ยตอนนั้นน่ะ คือเหมือนแบบอะไรวะ ฟารากัม ฟารากัม คือมันเหมือนอะไรที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน มันก็เลยเราก็เลยนึกไม่ภาพไม่ออกว่า อะไรอะไรกำกำอะไรกำกำก็ถึงได้ว่า search search Google นะตรงนั้นเลยว่ามันคืออะไรวะ Forrest Gump อ๋อก็เลยว่าอืมมันคือหนังเรื่องหนึ่งที่ดังมากในยุคยุคหนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันจะนำเสนอในลักษณะของคนที่คล้ายๆว่าคนที่ไม่ไม่ปกติอะฮะคนที่เป็นดาวน์ซินโดรมอะไรทำนองนั้นก็จะเป็นการนำเสนอคนคนที่เป็นลักษณะแบบนี้กระบวนการความคิดของเขาที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวบงชาวบ้านของเขามันก็เลยเป็นการที่ว่าเขาถูกบูลลี่ ด้วยสังคมต่างๆนานาจริงๆถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปหาดูได้นะผมว่าหาดูได้ไม่ยากเพราะว่าเป็นหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดังเหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสได้ดูแล้วนะฮะ และสาเหตุที่ว่าทำไม Rest Area ที่นี่เนี่ยถึงตกแต่งลักษณะนี้เพราะว่าจอร์เจียที่เมืองซาวาน่าเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับสวนสาธารณะที่หนึ่งที่เป็นฉากฉากหนึ่งอยู่ในเรื่อง Forrest Gump นั่นเองนะฮะคล้ายๆประชาสัมพันธ์ว่าเออมีที่เที่ยวนะอะไรทำนองนั้นนะฮะ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญนะครับผมจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเที่ยวที่ตัวเมือง Tampa นะครับหรือ downtown ของ Tampa นั่นเองนะครับ จริงๆจากลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่เห็นตรงนี้เอาจริงๆทั้งรัฐฟลอริดาเนี่ยมันก็คือรัฐที่อยู่ชายทะเลนะครับและแทมป้าเนี่ยก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ริมทะเลเหมือนกันก็จะมีอ่าวที่เขาเรียกว่าอ่าว Tampa Bay นะครับเป็นอีกที่ที่หนึ่งที่ว่ามีทั้งเรือขนส่งสินค้ามีทั้งเรือสำราญในการท่องเที่ยวจอดเทียบท่าอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะเข้าไปใน downtown นะครับถามว่ามีรถไหมมีครับ <laughs> แต่ไม่ได้ขับรถไปเองนะวันนี้ผมจะลองนั่งรถเมล์นะครับนั่งรถเมล์หรือรถบัสหรือรถอะไรก็แล้วแต่รถประจำทางนั่นแหละฮะในพื้นที่เพื่อเข้าไปอย่างตัวเมือง downtown ส่วนค่าโดยสารรถเมล์ที่ว่าเนี่ยจะอยู่ที่สามเหรียญนะครับตีเป็นเงินไทยประมาณเก้าสิบบาท <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าตีเป็นเงินไทยเด็ดขาดนะฮะก็คือเที่ยวเดียวเนี่ยจะคิดราคาสามเหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อแบบเหมาหนึ่งวันเนี่ยก็จะเสียหกเหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อแบบหกเหรียญดีกว่าเพราะฉะนั้นมันไม่จำกัดว่าเราจะขึ้นกี่เที่ยวในวันนั้นนะครับรถเมล์ที่นี่จะต่างจากบ้านเรานะครับรถเมล์ที่นี่เนี่ยเวลาเจอผู้พิการหรือที่เขานั่งรถเข็นมาตรงนี้รถเนี่ยก็จะมีการคล้ายๆแบบไฮดรอลิกที่จะลดตัวรถลงมาเพื่อที่จะทำให้คนพิการที่เขานั่งรถวีลแชร์มาเนี่ยสามารถเข็นตัวเองขึ้นบนรถเมล์ได้อีกอย่างหนึ่งฮะกริ่งหรือแตรหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะที่เวลาเราจะลงจากรถเมล์เนี่ยเราจะต้องกดถูกไหมฮะที่นี่เนี่ยนอกจากที่ว่าจะมีปุ่มกดหรือกริ่งกดเพื่อที่จะลงแล้วเนี่ยยังมีสายดึงคล้ายๆเป็นเป็นสายที่อยู่ข้างตัวรถนอกจากกริ่งรถแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะดึงสายตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วการโดยสารเนี่ยมันมีหลายวิธีนะฮะ นอกจากรถเมล์ที่ผมนั่งแล้วเนี่ยมันก็จะมีพวกรถบริการคล้ายๆแบบแกร็บบ้านเราฮะ ที่นี่ก็จะมี Uber มี Lyft นะฮะ ก็จะให้บริการ ซึ่งนอกจากรถเมล์ Uber Lyft หรือต่างๆ ตรงนี้เนี่ยในตัวเมือง Tampa เนี่ยก็จะมีบริการรถจักรยานนะฮะ ซึ่งรถจักรยานตรงนี้จะมีอยู่รอบๆเมืองเลย เราสามารถโหลดแอปมาได้ เพื่อที่จะดูว่าตรงไหนคือจุดจอดจักรยานได้บ้าง เวลาใช้บริการเราก็โหลดแอปมาฮะ แล้วก็ผูกบัตรเครดิตเข้าไปในแอป เวลาเราจะใช้เขาก็จะตัดบัตรเครดิตของเราผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้แหละฮะ และที่เห็นในขณะนี้นะครับก็คือรถรางที่ใช้อยู่ใน downtown Tampa เนี่ยจริงๆแล้วรถรางตรงนี้เนี่ยมันเป็นรถรางไฟฟ้าแรกในเมือง Tampa เลยครับซึ่งสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง จนปัจจุบันเนี้ยก็ถือว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแล้วนะครับ ปัจจุบันมันก็ได้ถูกปรับปรุงมาตามยุคตามสมัยนั่นแหละฮะ ก็ทุกวันนี้มันก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของ Tampa ไปแล้ว แล้วก็การดำเนินการเนี่ยก็จะเป็นของบริษัท teco นะครับ แล้วก็ให้บริการฟรีให้กับผู้โดยสารจากตัวเมือง downtown ไปยังเมือง Ybor ซึ่ง Ybor คืออะไรเดี๋ยวจะกล่าวต่อไปนะครับ เอาละครับ เมื่อเรานั่งรถรางจากตัว downtown มายัง Ybor ซึ่ง Ybor เนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากตัว downtown สักเท่าไหร่นะครับ นั่งมาประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีก็ถึงแล้ว Ybor ตรงนี้ครับในอดีตเนี่ยเป็นย่านย่านหนึ่งที่เอาไว้สำหรับผลิตซิก้าขายไปทั่วโลก มันเลยถูกขนานนามว่าเป็น Cigar Capital of the World นะครับ ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมมาย่านนี้ผมเห็นแล้วว่าตึกแถวนี้เนี่ยมันมันสวยงามเพราะว่าเขาทำลักษณะในแนวย้อนยุคหน่อยฮะคือพวกอาคารต่างๆเนี่ยจะเป็นก่ออิฐก่อปูนอะไรทำนองนั้นผมไม่แน่ใจว่าเป็นสถาปัตยกรรมด้านไหนนะฮะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่รู้สึกมันสวยงามที่หนึ่งนะครับ ครับถัดจาก Ybor เนี่ยผมได้มาที่ downtown อีกรอบหนึ่งตอนนี้เนี่ยผมไปที่ University of Tampa จริงๆแล้ว Tampa เนี่ยมันมีมหาลัยชื่อดังระดับโลกอยู่เยอะมากนะฮะผมก็ลองไปเที่ยวที่ University of Tampa และอีกมหาลัยหนึ่งที่ชื่อดังระดับโลกก็คือ University of South Florida แต่อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในตัว downtown ซะทีเดียวนะฮะออกไปนิดนึงฮะผมก็ได้ไปเยี่ยมชมอยู่เหมือนกันนะ นอกจากนี้นะครับใน downtown เนี่ยเขาก็จะชอบมีจัดงานเทศกาลต่างๆนะฮะในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปลองไปเที่ยวงานดนตรีของเขาอยู่แถวๆ downtown เนี่ยฮะอยู่ตรง Riverfront Park ผมก็ได้เข้าไปในงานแต่ทีนี้เนี่ยบัตรราคาแพงมากนะฮะผมก็ไม่รู้นะราคาแพงจริงหรือเปล่าแต่แต่เท่าที่ถามเนี่ยมันก็ราคาแพงผมก็เลยไปซื้อตั๋วผีอยู่หน้างานคือเหมือนแบบมันก็มีคนขายตั๋วผีอยู่ เป็นประจำอะฮะอ่ะผมก็ไปซื้อที่เขาแล้วก็ให้เขาพาเข้างาน ผมก็เลยเข้าไปในงานนะฮะ ในงานก็จะเหมือนงาน park ทั่วไปครับ ก็จะมีการจัดบูธอาหารบูธเบียร์ครับ แล้วก็มานั่งฟังดนตรีกลางแจ้งนะฮะนั่งกับพื้นนี่แหละ แล้วก็กินอาหารกินเบียร์กัน อย่างที่เห็นนะผมก็ไม่พลาดที่จะชิมเบียร์เพราะว่าเบียร์ที่นี่เหมือนแบบตั้งโต๊ะเหมือนแบบ เหมือนเป็นบูธเลยอะเราก็ไปไปหยิบจ่ายเงินแล้วก็ออกมา แล้วก็อาหารเนี่ยคือผมก็ไม่รู้ผมจะกินอะไร ผมก็เลยลองกินอันนี้ดูสิเป็นเป็นคือมันเหมือนเป็นไก่ทอด แล้วก็ข้างบนเป็นวาฟเฟิลอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เข้ากันไหมแต่ก็ลองชิมตามเขา มันก็โอเคนะ และอีกที่หนึ่งนะครับที่ไม่ไปไม่ได้เลย และก็เป็นอะไรที่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลก นั่นก็คือวัดไทยนะครับ ที่แทมป้าเนี่ยมีวัดไทยอยู่วัดหนึ่ง ซึ่งก็คือ wat mongkolratanaram นะครับ ซึ่งไม่ได้ไกลจาก downtown เท่าไหร่ครับ ขับรถจาก downtown ออกมาเนี่ยประมาณไม่เกิน สิบ นาทีก็ถึงแล้วนะฮะ ที่นี่ก็ก็จะมีคนไทยเนี่ยฮะมาตั้งบูธขายอาหารไทย ซึ่งเราเป็นคนไทยฮะ เวลาเราเข้าวัดไทยเราไปทานอาหารไทยมันก็เหมือนเป็นการแบบคลายความคิดถึงอาหารไทยได้บ้างนะฮะตามโอกาสที่เรามีณตอนนี้นะฮะ ครับอีกสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับผมก็คือการหาร้านเบียร์เข้าไปชิมเบียร์ตามร้านต่างๆนะครับผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปนั่งกินอาหารในร้านแล้วก็สั่งเบียร์ฮะพอกินเสร็จเราก็ไปลองไปผับแถวๆนั้นก็ได้ลองเข้าไปในผับชื่อว่า The Hyde Park Cafe นะครับจริงๆก็แทบจะไม่ได้ต่างจากไทยเท่าไหร่นักนะครับในเรื่องของบรรยากาศ ครับผมสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมพาไปเที่ยวใน downtown ของ Tampa รัฐฟลอริดาใช่ไหมฮะจริงๆแล้วมันก็จะมีที่ท่องเที่ยวเยอะอยู่แหละ บางที่ผมก็ไปแล้ว แต่ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรมา หรือหลายๆที่ผมก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ไปเยี่ยมชมสักเท่าไหร่นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอให้ติดตามในคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนในรัฐฟลอริดานะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับ